บอกเลยนะครับว่าณขณะนี้เนี่ยกระแสของการปรับครม.เนี่ยต้องบอกว่า ฮิตฮอตเป็นที่พูดถึงมากมันเป็นประเด็นอยู่ในเรื่องหนึ่งนั่นก็คือว่าตกลงว่าพลังประชารัฐยังจะอยู่ร่วมรัฐบาลอยู่หรือเปล่าหรือว่าพรรคประชาธิปัตย์ซึ่งเคยมีเรื่องในการ ดอดไปคุยกับคุณทักษิณที่ฮ่องกง จะเข้ามาเสียบแทนหรือยังไงอ่ะงานนี้ต้องติดตามนะเธอมันสนุกสนานนะ เพราะว่าอะไร ประชาธิปัตย์กับทางพรรคก้าวไกลเนี่ยที่เป็นพรรคร่วมฝ่ายค้านกันอยู่เนี่ยนะก็ คนละทิศละทาง ก็จะต้องบอกว่าบางอย่างก็ตรงบ้างไม่ตรงบ้างแต่เพื่อความอยู่รอดก็ต้องตรงกันไปก่อนเพราะว่าเขายังไม่ได้เอาร่วมไงไม่ได้เอาร่วมก็คือก็ต้องอยู่กับก้าวไกลไปก่อนแต่ว่าก็ไม่ได้เป็นเนื้อหนึ่งอันเดียวกันกับทางก้าวไกลเช่นเดียวกับทางฝากฝั่งรัฐบาลก็คือต่างคนต่างทำงานรัฐบาลของ แกนนำของทางพรรคเพื่อไทยเองเขาก็ทำงานไปซึ่งเราก็ต้องบอกว่าแต่ละคนเนี่ยก็สู้ตายพี่แจ่นนะพวงเพชรชุลละเอียดอุ้ยจับยิ่งกว่าตำรวจนะยิ่งกว่าคอมมานโดหญิงนะ ยิ่งกว่าเลยทำผลงานอลังการนะเขี่ยกูไม่ได้นะกูวีเลยนะก็ทำงานยิ่งกว่าวิ่งสู้ฟัดเลยนะงานนี้นะก็ต้องบอกว่า มันมีเรื่องหนึ่งที่มันเป็นปัญหาอยู่ระหว่างในเรื่องของหมุดสปก.ที่ทุกคนเนี่ยเขากำลังจะวุ่นวายกันอยู่เพราะว่ามันเป็นแบบพื้นที่ทับซ้อนกับเขตอุทยานตอนนี้เนี่ยก็ฉะกันสนั่นหวั่นไหวนะกรรมาธิการไปอะไรก็ไม่ได้ไปชี้แจงซึ่งต้นเหตุเลยก็คือ2พรรคก็คือ ไม่ใช่2พรรคพรรคเดียวกันแต่ว่ารัฐมนตรี2ท่านนะก็คือทางท่านพัชรวาทวงษ์สุวรรณแล้วก็ทางร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าแต่เขาก็บอกว่าเขาเคลียร์กันแล้วแต่มันถือแผนที่ถือหมุดหมายคนละอันกันเธอนึกออกไหม เพราะฉะนั้นมันไม่มีทางตรงกันหรอก งานนี้เนี่ยก็ต้องจับตาดูว่าตกลงแล้วจะยังไงเพราะว่าเขาก็รอเสียบรออะไรกันอยู่นะ การเมืองก็น่าตื่นเต้นน่าสนุกสนานนะ ส่วนคุณอุ๊งอิ๊ง คุณอุ๊งอิ๊งก็ไปเรียนวปอ ไปเรียนมินิวปอปกติวปอเนี่ยเขาให้ผู้เฒ่าผู้แก่เรียน นะแต่เขาก็ reduce อายุก็คือลดอายุมา ก็คืออายุน้อยก็เรียนได้หน่อยนะ แต่ว่าถ้าเธอไม่ใช่เป็นอะไรต่างๆตามโควต้าเขาก็ไม่ให้เธอเรียนเธอจะเป็นตาสีตาสาชาวมีชาวมาลูก ยายสียายสาอะไรเธอไม่ได้เรียนค่ะ พักการเรียนค่ะไม่ได้มีสิทธิ์เข้าถึงเขาถึงบอกไงมันเป็นแบบว่าซูเปอร์เครือข่าย connection ก็ประมาณนั้นแต่นี่ก็ไม่ได้เรียนเนี่ยไปเรียนหนังสือปกติจ่ายเงินเอง การเมืองน่าติดตามยังไงติดตามช่องเราไว้เพราะว่า ทาง เจ้าของช่องเขาก็ยังบอกว่าโอเคก็อยู่ก็ทำต่อได้ถึงแม้สปอนเซอร์จะไม่มีมาแต่ว่าก็ให้ทำต่อไป เขาก็ไม่ได้อะไรเขาก็ใจดีมากนะ โอเคอะแต่ใครสนใจเป็นท่อน้ำเลี้ยงให้กับช่องเนี่ยก็สามารถติดต่อทางอีเมลได้นะสปอนเซอร์กำลังรับอยู่